แล้วก็ผู้ที่อนุบาลเขาผู้ปกครองเขาเนี่ยก็ไปใช้ซื้อของให้เขาว่าอันนี้เป็นหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านอสมต้องไปช่วยกัน ไปช่วยกันดูอย่างเงี้ยพอผมถึงจะบอกว่าเอาพมมาด้วยวันนี้มาพมเนี่ยต้องไปดูว่าคนที่อยู่ในเครือข่ายของพมต้องยิ่งต้องไปรักษาสิทธิ์ให้เขาคุณไปแจกทิ้งสองสามพันอันนี้ได้
แห่งรัฐฝากไปทางอำเภอด้วยนะคะหากเจอลูกบ้านแล้วเขามา ขอคำแนะนำนะคะว่าเขาลงทะเบียนไม่ได้เลยทำยังไงก็ไม่ได้เพราะว่าระบบมันฟ้องว่าเขาเป็นมีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งคนเหล่านี้ต้องส่งมาที่สำนักงานคลังนะคะเพื่อเราจะเอารายชื่อของเขาให้เขาเขียนคำร้องแล้วส่งไปที่กระทรวงการคลังเพื่อทำการปลดบล็อกให้เขาเนื่องจากว่าเขาเคยได้รับบัตรคือเคยเคยมีสิทธิ์อะแต่ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองได้รับสิทธิ์